ตำรวจสืบสวนภาคสองร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเข้าไปตรวจค้นทาวน์เฮาส์ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบพบว่ามีการลักลอบเปิดร้านจัดฟันโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ อุปกรณ์จัดฟันหลายรายการที่พบในทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวในพื้นที่ตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีถูกตำรวจสืบสวนภาคสองยึดไว้เป็นของกลางหลังจากปฏิบัติการครั้งนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีบุกเข้าไปตรวจค้นตามที่ได้รับรายงานว่ามีการเปิดให้บริการจัดฟันโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับมีการควบคุมตัวนางสาวพัชรินอายุ ยี่สิบสอง ปีที่แสดงตัวเป็นเจ้าของคลินิกจัดฟัน นางสาวพัชรินเปิดเผยบอกว่าได้เปิดให้บริการจัดฟันมานานกว่าหนึ่งปีแล้วโดยมีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทส่วนอุปกรณ์จัดฟันทั้งหมดได้สั่งซื้อมาจากจังหวัดนครพนมและก็รับลูกค้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก หรือมารับบริการที่ร้านได้โดยตรง เจ้าหน้าที่มีการควบคุมตัวนางสาวพัชรินไปดำเนินคดีในความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อไปครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยบอกว่าตอนนี้มีแนวคิดว่าจะย้ายสถานีขนส่งในกรุงเทพมหานครสามแห่งมารวม